เอ็น พี เค แมกนีเซียม และซิงค์ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับพืชได้อย่างไร ในจำนวนธาตุอาหารที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชและการออกดอกออกผลนั้นมีทั้งหมด สิบหก ชนิด ซึ่ง สาม ชนิดนั้นได้มาฟรีจากอะไรนะจากน้ำและอากาศก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ส่วนที่เหลือจะแบ่งเป็นธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม ธาตุอาหารหลักมีอยู่ สาม ธาตุคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งในปุ๋ยบัวแก้วนี้ไนโตรเจนมีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ซึ่งไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบของโปรตีน ถ้าพืชขาดธาตุไนโตรเจนจะทำให้ต้นแคะแกนใบไม่เขียวนะคะ ตัวที่สองก็คือตัวฟอสฟอรัส บัวแก้วเรามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฟอสฟอรัสจะเป็นตัวที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของระบบราก และส่งผลไปสู่การออกดอกของพืช ถ้าขาดธาตุนี้หนึ่งจะทำให้รากไม่เดิน และก็การติดดอกออกผลจะไม่ค่อยดี ธาตุตัวที่สามคือตัวโพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมในบัวแก้วตัวนี้มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยในเรื่องอะไร ธาตุโพแทสเซียมช่วยในเรื่องของการสะสมอาหาร ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายน้ำตาลแป้งและโปรตีน เคลื่อนย้ายจากใบที่ใช้ในการสังเคราะห์แสงมาสู่ผล ดังนั้นธาตุโพแทสเซียมจึงมีความสำคัญนะคะในช่วงของการที่ออกผลผลิตแล้ว ถ้าขาดธาตุนี้ไปจะทำให้หนึ่งผลเล็กสีไม่สวยและได้ผลผลิตไม่ดีค่ะ ดังนั้นคำว่าธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค หลักคือพืชมีความจำเป็นที่ต้องการใช้เป็นจำนวนมาก ธาตุรองที่จำเป็นสำหรับพืชประกอบไปด้วย สาม ธาตุก็คือแมกนีเซียม แคลเซียม และกำมะถัน ในปุ๋ย เอฟ เค หนึ่ง ซึ่งถุงที่สองคือ เอฟ วัน ประกอบไปด้วยธาตุแมกนีเซียม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แมกนีเซียมคือองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ช่วยทำให้พืชเขียวส่งเสริมการนำธาตุไนโตรเจนไปใช้ร่วมกัน และที่สำคัญลดอาการใบร่วงของพืชในช่วงหน้าแล้ง ธาตุรองมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นกัน เพียงแต่ต้องการน้อยกว่าธาตุหลัก และกลุ่มสุดท้ายคือหมวดธาตุเสริม ซึ่งพืชก็มีความต้องการแต่ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าธาตุหลักและธาตุรอง ยกตัวอย่างเช่น โบรอน แมงกานีส โมลิบดีนัม และธาตุสังกะสีเป็นต้นนะคะ ใน เอฟ วัน ประกอบด้วยธาตุสังกะสีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งธาตุสังกะสีจะช่วยในการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์และแป้ง ถ้าขาดธาตุนี้ไปก็ทำให้พืชไม่สมบูรณ์และแคะแกนได้เช่นกัน ซึ่งธาตุสังกะสีใน เอฟ วัน จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากให้มีความยาว ถ้าขาดธาตุนี้จะทำให้พืชเกิดปัญหารากสั้น เอฟ เค หนึ่ง ประกอบด้วย สอง ซอง ทั้งธาตุหลัก ธาตุรอง และธาตุเสริม ผสมทั้งสองถุงนี้ใช้พร้อมกัน การเลือกซื้อปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ ต้องเลือกปุ๋ยที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร มีตัวเลขบอกหน้าซองที่ชัดเจน ซึ่งสามารถดูได้ตรงนี้ค่ะ FK หนึ่ง หนึ่ง กล่อง ผสมน้ำได้ที่ สี่ร้อยถึงแปดร้อย ลิตร สั่งซื้อกดได้เลยนะคะ